อ้าวโชว์ได้หมุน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  หมุนหน้ามาหมุนหน้ามา เจ็บเจ็บเออเก่งเก่งเก่งอ่ะหมุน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  หมุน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 ขวาไปขวาไป ขวาไปอะไรขวาขวาหมุนขวาหมุนขวา ขวาขวาขวาหมุนขวา โอ้ย หมุนมาพี่หมุนมาพี่ หมุนซ้ายหมุนซ้าย หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายเร็ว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  อันนั้นหมุนขวาตัวนั้นหันมาหันมา อ่าลีลาโอ้ยยืนยืนชี้ขาขอนเดียว <laughs> ยืนชี้ขาขอนเดียว ยืนชี้ขาขอนเดียวเร็ว โอ้ยนอ โชว์ชิงอ้อยบนขอนเลยนะคะตอนนี้
ไอ้พุ่นทางพุ่นแม่
วางกระเว้นกับมันแต่เช้าก็มันนอนเกียดอยู่
โอ้
เจ้าสาว
นี่แล้ว
ยบ่ได้เบิ่งหยัง
กับมานอนเล่นน้ำพี่หมิงเลย
เพิ่นเลยพุ่นนี่แม่ผู้สาวมาหานี่แม่แหนมตุ้ม
ไม่ได้สนใจเลย
เสยตุ๋ยเลย อืม เพิ่นนั่น เพิ่นว่าให้แต่งชุดอัน งามๆไปวันเกิดเด้อมิ่งก็สิได้ไปชุดวันเกิดนี่แหล้วว่าซั่น
ตีนะโมงามคือกันจะสิฮอดใสดอก
มิ่งก็สิได้ไปงานไอ้ชุดวันเกิดนี่เด้อ
รอบบ่ายเดี๋ยวนะโมจะไปอีกรอบ รอบนี้ไปเป็นควงสาวขวัญใจไปอวดพี่นาโนก่อนมากัน
เนี่ยกินนมผสมอยู่บ่จ้า
สองอันนี้สำสำรองไว้เป็นหนึ่ง
ครับโอ้ยลูกข่อยสิสิฮอดใสน้อนี่น้อสุดรอนี่ <laughs> สิฮอดบ้านพี่นาโนบ่น้อสุดรอนี่
สูงจนบ่นั่งผมนั่งจอยนั่งสูง
เนาะ
อันใช้เวลาเดินทางจากนาทีจากจากจากบ้านตาพิษมา
เป็นยางรัดตะกี้ เป็นยางรัดบ่
โอ้ยรวมรวมรวมชั่วโมงเนาะ
ยางตามทางเลยบ่
ลัดป่าแล้วได้โคกมานี่แหละ
ลัดปลามาบ้านนะโมนี่ล่ะมองสา
โอ้รัดตรงในทางโค้งกันบ่
ตัวมันโคกน้องน้ำมัน
เออเออมองนั่นแหละ
นั่งคือขึ้นได้
มาน้ำทางมาในคาง
บริกินนะมันมีทางเยียงมาในฝั่งสะ
ทางอ้อม
ของโค้งสามแยกไปหาบ้านหน่อย
แล้วก็มาทะลุวัดนี่
ไปไปต่อไปห่อน
มันลงตรงวัดเดี๋ยวไปหนีเนาะ
หมอตัวนี้มันไปติดหนองไปยิ่งไป
ซื้อ
โอ
หาสาม้แยกน้ำ
เลย
ที่
บ้านหน่อยจังตีขัว
ที่ไปยังหาพาไปส่งสลีไหม
เออ
โอ้โห อ๋ออ๋อ
ทางกันละ
ไป
แมน
จำ
ไปเฮาไป
คิดออกแล้ว
ยัง
จ้า
ไปยังต่อ
ขอบคุณครับ
ป้า
เก็บไปแล้วเก็บไปรถได้คัน
ไปผมแบกกับแกงเก็บน้ำก้น
โอ้ย
โอ้ยผู้
ไม่อยากไปอยากไป
แม่น้อยนี่ก็ไม่อยากไป
เบา
นะโมก็สิไปอีกรอบสอง นะโมสิไปอีกสี่โมงแรง
อันนี้ไปเป็นหมู่ผู้สาวแม่นบ่นี่
แม่นนี่ควงสาวไปอวดหมูหมูก่อน
สี่โมงแต่งตัวรอๆนะพี่มี่เอ้ยสี่โมงไง
<laughs> ซ้ำนี่ก็มีสาวมาหาละเด้อได้ยินบ่แม่เย็น ซ้ำนี่ก็มีสาวมาหาละครับ แค่หนึ่งปีนี้นะโมก็มีสาวมาเจอแล้ว สาวสาวชวนเที่ยวนะคะวันนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางต่อไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ ดีนะคะนะโมใส่ชุดหล่อได้เลยจ้าวันนี้ ไอ้ย่างก้อนเนวัน วันนี้ยอมน้องขวัญใจนะคะ ไม่เดินนำหน้านะคะ ย่อมน้องค่ะย่อมน้อง ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลย ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ โอ้ยยังมาท่านนะโมเลยค่ะ
ไปอาบน้ำพอดีแล้ว
สวัสดีค่ะคุณมุกกี้ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยจ้า ขอเข้ามาพูดมาทักทายกันได้เลยนะคะ
โอ้ย
โอ้ย
นายเห็นยายขาวไปนี่บ่ว่างั้น เห็นยายขาวขี่รถไปนี่บ่คนซาเล้งแม่มายิงแม่ ไปเพิ่นมาตัดหญ้าเพิ่นไปทางไหนบุ
งั้นไปสวนเพื่อนตี
คือ
จะฝากยัง
อ๋อ อ่ารุดแล้ว
โอ้ยหลุดเร็วหลุดเร็วหลุดเร็ว
ปะปะ โมโม
เอาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นนาน จัดการออกเบิด สั่งไฟ
ไม่ไผห้องไว้หนี
ตี โอ้ย อ้าว โอ้ย เบิ้งเบิ้งค่ะเนี่ย นักเลงหน่อยนักเลงหน่อย คุณขาหลังอีก นี่ขาหลังอีก
อัดกรอบอัดกรอบอัดกรอบ
เอาอีกแล้ว
บ่ไปใช้พุ่มจะเที่ยวอีกว่าเดี๋ยวนี้พักยก
ก็สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยครับ
เออ
สิไปทางไหนสิไปทางนี้ทางนี้ อ๋อบ้านบ้านพี่พี่นำโชค เขาแบบร้องกันนะคะ นี่ก็เลยไม่กล้าพาน้องนโมไปนะคะแม่เบสตอนนี้ กลัวแม่โมกับนโมแตกตื่นนะคะนี่ โอ้ย เขาลาดยางบักต่อยตัวนี้
ไป
นะโมนะโม
ครับผม
นะโมนะโมอยู่ไหนครับ
นะโม
นะโม
เพิ่นเอิ้นคุณแม่แต่บ่ได้ยินอีหยังเลยว่าหยัง
นะโม
กินนมอยู่
กินหม่ำหม่ำอยู่กินหม่ำอยู่
กินนมอยู่ครับกินนมอยู่
นะโมกินนมอยู่ค่ะ
นะโม
นะโมกินนม
นะโมกินนมอยู่
โม พี่บอก
นะโมกำลังกินนมอยู่
จากคุณแม่หนึ่งสุดา
กำลังกินนมอยู่ไปไป
ห้าร้อยคะแนนครับคุณแม่ นะโมนะครับ
ไปไปลงไป
อ่าไปได้ล่ะไปรับรางวัลไป
ไปเอารางวัลไป
ไปไปโอ้ยเนาะ
มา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 
ไปเร็วไปเร็ว โอ้ยคุยอีกค่ะนี่ ขอบคุณครับผมขอบคุณคุณแม่หนึ่งสุดามากๆเลยจ้า
หมดยัง
มีการขู่อีกนะคะนี่ อ้าวเดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อนครับ
ทีวีโชคครับโอเคครับเด้อ ครับผมน้องทีวีโชคครับน้องทีวีโชค
ปั๊มนี้เติมได้ทุกที่นะคะนี่ไม่เลือกที่คับแคบนะคะ
อ่างเปาอยู่ในกระเป๋าเลยนะ นาโนมานาโน
ออกมาอยู่กับพี่พี่ลูก
เดี๋ยวนะ ครับขอบคุณครับ
โอ้ใครจับไม่ได้นะคะนี่มีตั๋วค่ะนี่
แม่สมพิษให้ ห้าร้อยคะแนน เจ้าจับ
เขาสนุก
เจ้าตก
เข้าเต้าอย่างเดียวเลยค่ะ แม่โมนี้กับน้ำโมเข้าเต้าอย่างเดียวเลยค่ะนี่ อ้วนสายปวนนี่ดีค่ะรถพ่วงข้างนี้เนี่ย อ้วนตลกมากๆเลย
ได้ยังได้ยังเย็น สองร้อยห้าร้อยคะแนนครับ ไปเลยครับผมไม่ไม่สี ห้าร้อยคะแนนจากคุณแม่สมพิษนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณแม่สมพิษนะคะนี่
เชื่อไหน นะครับกระเป๋าชม ใหม่มาได้ มาพี่เลิฟ
อ๋อของของคุณแม่สมพิษให้รางวัลพิเศษนะคะขอบพระคุณมากๆเลยจ้า โอ้ยตัวจะเท่าพี่อรไทยเลยนะคะนี่
อ่าแม่ซี
นี่ค่ะของคุณแม่สมพิษนะคะนี่
ก็เลยครับผมใคร ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยจ้าขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็คุณแม่หนึ่งสุดาพรนะคะนี่
พี่ใหม่พี่ใหม่ได้ยังพี่ใหม่
รางวัลพิเศษนะคะให้น้องๆนะคะนี่
คุณชูคุณชู
ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า
คุณชูคุณชู ต้องเพชรต้องเพชรไหนต้องเพชรไปไหน
แก พี่แก้ว พี่แก้วสาวสวยๆเลยครับผมพี่แก้วสาวสวยๆเลยจ้า
ทองเพชรนะครับเลยต้องพี่ทองเพชรนะครับผม อ่าพี่บุญชู
เพื่อนของเรานะคะ
ครับผมส่งชื่อเลยครับ เชื่อไหนยังไม่ได้เข้ามาเลยครับ
ว่าไปไก่นะโม
นะโมลืมแห้งอย่าไปเด้อปะต่อยเอ้ย
พิษครับ ครับ ทวีโชคและทวีโชค เจ้าภาพครับนะครับคนไหนนะครับบางทีประกาศที่นะ คนบอกไหนให้
เอาทองกลับบ้าน
โอ้ครับ
นะโม แม่แม่บอกว่านะโมรอทองกลับบ้านนะมีมีรางวัลไงนะมาลาเอาทองน้ำกอนเด้ออย่าจังกลับบ้าน
ให้พี่ เอ๊ะจากไหน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ครับ
โอ้ใครร้องอีกนะ
พี่ใหม่มาเลยพี่ เพื่อนเนี่ย
สถานที่เราอาจจะคับแคบนะคะพี่ๆเราก็เยอะนะคะนี่
เอามาก่อนบอก ที่หลังทีมงานน้อง
แต่นโมนี้อยู่เป็นนะคะนี่นโมอยู่ โอ้ยพี่แก้ว พี่แก้วคู่อีกพี่รักน้องนโมน้องเล็กค่ะ
พี่พี่ใหม่
ดูดูอ้าวจะไปเข่าเต่าพี่เมย์เด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาอยู่แล้วไปหาพี่เมย์เลย
โมเมไม่มีชุดให้โอจับฉีกดอก
อ่า
โมเมไม่ได้ใส่ชุดมาวันนี้
นโมใส่มาได้ครึ่งหนึ่งค่ะนี่สุด อ้าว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 ก๋วยเตี๋ยวออกอีกแน่ออกอีกแน่
ไม่ได้แอมดอก ไม่ได้แอมชุดโมเมดอกเพราะว่าโมเมไม่ได้ใส่มา
ก๋วยเตี๋ยวสาดดอกเนี่ยล่ะไปไปนั่งฟังหมอลำจีเนาะสาดดอกมานี่นั่นนั่นนั่น
ที่ท่านไหนอยากจะให้ เพิ่มนะ
นโมเสียวสาดไปนั่งฟังหมอลำ
เป็นอะไรก็เรียนเชิญได้เลยครับ
ตั้งหาสาดออกมาเนี่ยนั่น
เลย
อ่ะมิงเอ้ยอะไรนะโม
ครับ
โอ้ยอะไรเสียวสาดไปนั่งฟังลำมาสั่น
ครับ
เอ้ยสมานอนอยู่นี่แม่นบ่เนี่ยอาสาดปูนอนอยู่นี่ว่า
ยามัน วันเดียวมองหาเลย
ตั้งหาหยามา
โง่ยาไปก่อน
มีไหมมีเยอะ พอ ทุ่มเชื่อดี
นโมจะปูสาดนอนรอรับทองเลยว่าสัน
อ่า กับพับเบิ้ลทีหลังนะครับ จะเยอะกว่าเขาหน่อยนะ
เพื่อนเราก็เริ่มทยอยกันไปแล้วนะครับ
พี่เจี๊ยบดูดี
โอ้ปะเปิ้ลได้เยอะฮะเนาะ
คุณ ทุกๆเชือกนะครับคุณเด้อ
ฮะนะโม
เชิญได้ครับ
นั่น
แซ่บบ่อ้วนโอ้ย
เชือกไหนยังไม่ได้คะแนนพิเศษ
ทางนี้
แม่ อาจารย์แม่ สวัสดีครับ
โอ้ย
ย่อยจับแล้ว